สวัสดีค่ะ คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะคะ วันนี้ ครัวอร่อยตามใจเราวันนี้จะนำเสนอ ต้มขมิ้นไก่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีขมิ้นเนาะอย่างไรสูตรหลักก็ต้องใส่ขมิ้นแน่นอนแล้วค่ะตัวเนี้ย ขมิ้นนี่ต้องบุนะคะ แต่บุนี่ต้องเอาใส่ถุงนะถุงเหมือนที่
อืม
เนี่ยเหมือนที่เราทำเนี่ยนะ ไม่งั้นมันจะเปื้อนมือเพราะว่ามันเหลืองนะคะถ้าบุแบบนี้เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้เตรียมด้วย ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดอ่อนจะดีมากเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็ใช้ใบมะกรูดแก่หน่อยก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ทุบเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีข่าหั่นไม่ต้องมากค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ บุเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมบุเป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ตัวนี้ส่วนตัวปรุงนี่ก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่ได้ใส่เยอะอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่บ้านให้ดูแค่ว่า ใส่น้ำตาลให้เห็นว่ามีเครื่องปรุงใส่น้ำตาล <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะหวานมากเลยตักนิดเดียวพอนะคะ
ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือป่นนะคะค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงที่ต้ม เพราะแม่บ้านใช้ไก่บ้านค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาเลย เดี๋ยวเอานี่ไปด้วย
อ่ะไปเลยครับ นี่ท่านผู้ชม
ตามมาเลย เพราะว่าไก่บ้านนี่เราจะต้อง เคี่ยวไว้1 ชั่วโมงนะคะ
อ่ะเคี่ยวไว้1 ชั่วโมง
นี่ค่ะมาดูเลยค่ะ อันนี้กำลังเดือดเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เคี่ยวไว้เพราะว่าไก่บ้านนี่มันจะมีความเหนียวนะคะ มีความเหนียวมากเลย ถ้าเราไม่เคี่ยวไว้นะคะ มันจะทำให้ไก่เหนียวแล้วก็ทานลำบากค่ะ อันนี้ แม่บ้านทำไว้แล้ว เคี่ยวไว้แล้ว1 ชั่วโมง พอหลังจากเคี่ยวได้ที่แล้วเนื้อเปื่อยนะคะ เราก็จะทำการใส่เครื่องปรุงอันนี้ลงไปเลยค่ะ ส่วน
อ่า
ค่ะ ใส่ตามนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย ขาดไม่ได้ต้องใส่ขมิ้นลงไปเลยนะคะ
ใส่ขมิ้นลงไป
เดี๋ยวมาดูสีสันจะน่ากินมากเลยนะ อันนี้เดี๋ยวรอให้เดือดได้ที่สักพักนะคะ เดี๋ยวจะปรุงนะคะ รอสักครู่ กำลังเดือดเลย
ปิดคลิปก่อนนะ
ตอนนี้เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ค่ะตอนนี้เดือดได้ที่แล้วนะคะสมุนไพรสุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้คุณแม่จะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง ใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือ ใส่เกลือค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวจะเค็ม ค่ะ เดี๋ยวใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะใส่ประมาณนี้ก่อนนะ เอาสักอีกสักหน่อยละกัน <laughs> นิดนึง ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลย คนให้เข้ากันแล้วก็ จะใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลตัดนิดนึง ค่ะ น้ำตาลใส่ประมาณนี้ก่อนนะเพราะว่ารสชาติ ต้มขมิ้นเนี่ยค่ะจะออกเค็มนะคะเค็มหวานนิดๆค่ะ ต้มไม่ยากเลยนะ ใครๆก็ทำได้นะคะ อันนี้มานำเสนอให้ เดี๋ยวขอชิมก่อนว่าชิมตามรสชาติเลยค่ะใครชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง เดี๋ยวใส่เค็มอีกนิดนึงดีกว่า
เค็มปะแม่
นิดเดียว
อ่ะใส่อีกอันหนึ่ง นิดนิดเดียว
นิดเดียวพอ แล้วก็ น้ำตาลอีกนิดนึง ได้สมุนไพรด้วย โอเค เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตักใส่จานให้ดู เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวปิดก่อน นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะสีเหลืองน่ากินมากเลยพร้อมด้วยข้าวนะคะ นี่ค่ะ
ขอลองกินข้าวก่อน
ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะจัดการรับประทานอาหารกันเลยนะคะสวัสดีนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ให้เรื่อยๆค่ะ
กดแชร์ด้วย
กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกชายบอกค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ